Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die.
I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I. You and I. You and I. You and I. Just you and I.
อันนี้ก็จะเป็น engineering print เหมือนกันจากแบรนด์อังกฤษ นะคะ ซึ่งอันเขาก็จะใช้ลายพวก marble มาทำแบบ เป็นลายปริ้นแล้วก็เป็นต่อๆเป็น patchwork อะค่ะ
I wanna run, chase the morning sun when I'm with you. Give it all away, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die.
อย่างแรกขอแนะนำเป็นลายของ ready to wear ก่อนนะคะ จะเห็นว่า ลายพริ้นหลักอย่างแรกก็คือสะท้อน ไปกับ marble ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเหมือนเป็นกึ่ง abstract นะคะ ส่วนด้านนี้โซนนี้ก็จะเห็นเป็น identity หลักของเสื้อผ้า Balenciaga ที่มีความไม่สมมาตรกัน ถือหน้าสั้นหลังยาว หรือว่าอกไม่เท่ากัน หรือว่าชายสองข้างไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งอันนี้ถึงแม้ว่าจะเรียบแต่ก็สะท้อนถึง identity ของ Balenciaga ได้ชัดเจน Le Dix เป็นการตีความใหม่ที่ Alexander Wang เขามองว่าผู้หญิง Balenciaga เนี่ยนอกจากจะ casual แล้วเนี่ย ก็ยังคงไว้ซึ่ง heritage ของ อัตลักษณ์ของ Balenciaga ที่เคยเป็นอยู่ ไม่ได้ลืมสมัยตอนที่ Cristobal develop collection เขาก็เลยออกลายนี้ขึ้นมาที่ค่อนข้างจะดูเรียบแต่ว่ามีความ sophisticate อยู่ในตัวนะคะ อันนี้เลย padlock nude กับ padlock ปกตินะคะ ก็จะมี 2 ไซส์ ซึ่งส่วนใหญ่ padlock เนี่ยจะมาในรูปลักษณ์ที่มีcombination สีที่แตกแปลกตาออกไปนะคะ อย่างที่เราเห็นคือ Rose บวก canvas แล้วก็เป็นสี navy Padlock นี้จะค่อนข้างได้รับความนิยมในยุโรป ถ้าเทียบกับคอลเลกชันอื่นนะคะ สุดท้ายอยากจะให้ดูทางนี้ค่ะ เนื่องจากว่า Emquartier เพิ่งเปิด เราก็อยากจะร่วม celebrate ด้วย อันนี้เป็น selected item นะคะ เป็นมีแค่ 4 ใบในประเทศไทย ก็คือมีชมพู 2 ใบ สีดำ2ใบ ที่มาก็คือว่าตั้งแต่ Alexander Wang มาเป็น Creative Director ของ Balenciaga เขาก็พยายามจะรวมเอา Heritage ของ Balenciaga บวกกับความเป็น modern ในตัวเขา แล้วก็ยุคสมัย ก็ตีความออกมาจากไลฟ์สไตล์ของคนฝรั่งเศส ที่ถึงแม้จะแต่งตัวเก๋มาก แต่ว่าไลฟ์สไตล์จริงๆ แล้วยังขี่จักรยานอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยนึกถึงกีฬาหลักของประเทศฝรั่งเศสคือ Tour de France ที่มาก็คือว่า inspiration ถ้าดูใกล้ๆนะคะสายสะพายนี้เป็นคล้ายๆกับสายโซ่จักรยานนะคะ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้จะใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ก็ยังมีความเก๋อยู่ในตัวนะคะ
I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away.
ค่ะก็ ขอต้อนรับสู่ Marc by Marc Jacobs นะคะ ก็ ร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ก็จะ carry ทั้งสอง ผู้ชายและผู้หญิง แล้วก็ accessory ที่ครบที่สุด ทั้งหมดอยู่ที่นี่อะค่ะ แล้วก็ แพรจะ เรียนแจ้งนิดนึงแพรว่าทุกคนคงได้ยินข่าวเรื่อง Marc by Marc นิดนึงคือ ทางเมืองนอกก็คือออกเป็นข่าวที่เป็น official ออกมาแล้วอะค่ะ แต่ว่าคือเขาจะ merge แบรนด์เข้าด้วยกัน คือเป็น Marc by Marc กับ Marc Jacobs เหลือแบรนด์เดียวคือ Marc Jacobs แต่ร้านเราก็คือเดี๋ยว direction จะเป็นยังไง เดี๋ยวแพรรอ official letter จากเมืองนอกก่อน แล้วเดี๋ยวแพรจะแจ้งเป็น press release หนึ่งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้จะปิดก็คือของก็คือซื้อมาแล้วถึงปลายปีอะค่ะ ถึงรีสอร์ทเลย แล้วก็เดี๋ยวความเป็นไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวคงจะแจ้งให้ทราบอะค่ะ แต่ว่ายัง operate ปกติค่ะ ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I, you
ชื่อนะคะเป็น brand manager ของ Diesel นะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Diesel นะคะ อันนี้ก็จะเป็น freestanding shop ที่ 2 ของ Diesel นะคะ คือเราย้ายมาจาก Emporium แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆ เรายังมีช็อปที่ใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ที่สยาม Discovery นะคะ แต่ว่าอีกเดือนหนึ่งก็จะปิด renovate เพราะว่าทั้งศูนย์ปิดนะคะ แล้วก็เราจะเปิดอีกรอบหนึ่งหลังจากศูนย์เปิดเป็นช็อปที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็ยังเป็น ไซส์ที่นี่จะประมาณ 200 ตารางเมตรนะคะ สิ่งที่ช็อปที่นี่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเราจะมีลายค่อนข้างครบนะคะ ก็คือของดีเซลเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด3เลเวลก็คือดีเซล ดีเซล Black Gold แล้วก็ Five Pocket หรือว่าเดนิมนะคะ อย่างช็อปนี้เนี่ยเราจะแบ่งสัดส่วนค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็คือถ้ามองไปทางด้านนู้นนะคะ อันนี้จะเป็น area ที่เรียกว่า Diesel Black Gold area ซึ่งจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้าง contemporary เป็นลายที่ contemporary ของ Diesel นะคะ ซึ่ง อันนี้จะเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างดู modern นิดนึงนะคะสำหรับ ดีเซลส่วนถัดมาฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นลายเป็นดีเซลคอลเลกชันของผู้ชายนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นดีเซลคอลเลกชันของผู้หญิงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามองตรงไปข้างหน้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น denim room คือเนื่องจากว่าดีเซลพอพูดถึงดีเซลหลาย ๆ ท่านก็จะนึกถึงยีนอยู่แล้ว เราค่อนข้าง expert ทางด้านเดนิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนี้ที่จะแตกต่างจากที่สาขาอื่น เพราะว่าเราจะมี denim room มีด้านตรงข้างหน้านะคะ จะเป็นผู้ชาย ส่วนด้านขวาจะเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งค่อนข้างครบทุกฟิตทุกแบบ จะมีสินค้ามากกว่าทุกที่เลยนะคะ
แบบคิดเป็น diffusion เป็น จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อันเนี้ยคือเป็นประเภท diffusion ที่เราเรียกว่า PS Paul Smith ซึ่งเป็นร้าน แรกในประเทศไทย แล้วก็เป็นร้านหนึ่งที่ใหญ่ประเภทนี้ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นร้านนี้นะคะ ก็ความแตกต่างกับของร้าน PS Paul Smith กับร้าน Paul Smith สาขาอื่นที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแตกต่างกันตรงที่คอลเลกชันเสื้อผ้าจะไม่เหมือนกันนะคะ คือที่นี่เนี่ยจะเป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าที่เป็น casual มากกว่าที่ร้านอีกสองร้านนะคะ คือถ้าเกิดสังเกตได้ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องผู้ชาย เสื้อผ้าทางฝั่งซ้ายมือเบนเนี่ยค่ะเป็นคอลเลกชันที่ชื่อ PS Paul Smith เลยนะคะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น jeans collection จีนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น casual มากกว่าเป็นพวกกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่ PS เนี่ยจะเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่เป็น แฟชั่นขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนตรงกลางเนี้ยปกติเราไว้โชว์คอลเลกชันที่เป็นไฮไลท์ของซีซั่นซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยไฮไลท์ของคอลเลกชันนี้คือเป็นชื่อว่า Red Ear Collection นะคะ Red Ear เนี่ยจะเป็นเหมือนแคปซูลคอลเลกชันของคอลเลกชันจีนอีกทีหนึ่งซึ่งเขาจะได้inspiration มาจากคอลเลกชันของ Paul Smith ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ส่วนเดี๋ยว ข้างในเนี่ยจะมี accessory รองเท้าแล้วก็ห้องผู้หญิงอะค่ะจะแบ่งเป็นห้องๆเดี๋ยวเชิญห้อง accessory ก่อน
I wanna run.
Branding จาก CK Calvin Klein เป็น Calvin Klein Platinum นะคะ ก็ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านแรกเลยที่เป็นมีคอนเซ็ปต์ซึ่งมีคอนเซ็ปต์คือเขาต้องการให้สื่อ art installation เป็นงานแสดงศิลปะเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานแสดงศิลปะเบาๆให้ดูว่าเหมือนเป็นการ display ชิ้นงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ส่วนตัวบัวเองเนี่ยคิดว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่สะท้อนตัวตนของแบรนด์ได้ดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็น
You and